ฮันแน่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่องใช่ไหมคะ ฝากกด Subscribe ช่องให้ก่อนนะ ก่อนที่จะไปดูคลิปรีวิว ถ้าหากว่ากดแล้วก็ไปดูคลิปรีวิวกันเลย
สวัสดีค่ะ อี พี นี้นะคะ ถ้าหากว่าใครกำลังหากระเป๋าที่คลาสสิกตลอดกาลอยู่นะคะ และบอกเลยว่าเป็นรุ่นที่ must have มากๆเลยสำหรับสาวๆนะคะ รุ่นนี้นะคะที่ตันพูดถึงอยู่และหยิบมารีวิวในวันนี้จะเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ Chanel Classic นะคะ ไซส์ สิบ นิ้วนั่นเอง บอกเลยว่ารุ่นนี้นะคะสาวๆต้องมีเลยเนาะ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยใครเล่นแบรนด์เนมนะคะ ก็เป็นรุ่นคลาสสิกตามชื่อเขาเลยจริงๆนะคะ เดี๋ยวไซส์เต็มๆตันแปะไว้ให้ที่มุมคลิปเนาะ ก็จะได้ลองไปเทียบกันดูนะคะ คือรุ่นนี้มันเป็น สิบ นิ้วนะคะ แต่ว่าเขาทำ คือมาหลากหลายไซส์มากๆ ตั้งแต่แบบ แปด นิ้ว เก้า นิ้ว สิบ นิ้ว แล้วก็ สิบเอ็ด นิ้ว สิบสอง นิ้ว คือแบบหลายไซส์มากๆเลย แต่ไซส์ที่ยอดนิยมสุดๆเลยนะคะ ก็ต้องเป็นอันนี้แหละนะคะ เป็นไซส์ สิบ นิ้วนะคะ ซึ่งตันบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นสาวๆที่แบบ ตัวไซส์ไหนนะคะ ก็คือโดนไซส์นี้แหละนะคะ มันเป็นไซส์ที่กำลังดีที่สุดแล้ว เรียกว่าเป็นไซส์ medium นั่นเองนะคะ คือโทรศัพท์ เรามีเนี่ย มันไม่ว่าจะเป็นเครื่องที่แบบเล็กนะคะ หรือว่าเครื่องที่เป็นรุ่น Ultra ของ Samsung นะคะ หรือว่า Pro Max ของ iPhone เนี่ย มันใส่ได้หมด แล้วก็สำหรับใครที่พกกระเป๋าสตางค์ใบยาวอย่างรุ่นอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถที่จะใส่น้องเขาได้นะคะ อันนี้เนาะ เข้ากันดีมากเลย มีมาพอดีเลยนะคะ อะไหล่สีเงินเนาะ รุ่นที่ตันพูดถึงนะคะ วันนี้หยิบมา น้องจะเป็น คาเวียร์สีดำนะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ แม่เก่าคือเก็บดีมาก แล้วก็ขอบมุมดีไม่มีถลอกเลย น้องใบนี้จะเป็นอะไหล่สีเงินที่ให้ความดูทันสมัยเนาะ เพราะว่าสีเงินน่ะ มันเป็นอะไหล่ที่แบบดูเท่ แล้วก็สีมันจะไม่เฟดนะคะ ตัวสายอ่า มันจะเป็นสายที่แบบเราสามารถปรับได้ แบบนี้นะคะ มันจะเป็นสายสั้นแบบนี้ก็ได้ หรือว่าเราจะ ดึงมาอย่างนี้ให้มันยาวขึ้นอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ก็แล้วแต่เราเลยว่าแบบจะสะพายยังไงในแต่ละสถานการณ์เนาะ ซึ่งคือ ในแต่ละโฮโลนะคะ ต้องบอกก่อนว่าน้องใบนี้นะคะ จะเป็นโฮโลสิบเก้าเนาะ แต่ว่าจริงๆโฮโลสิบเก้าเนี่ย มัน มันตันเคยพูดไปเนาะว่ามันจะมีตารางเทียบเนาะว่า สมมุติว่าถ้าเขาไม่ได้มีใบเสร็จออกมานะ ว่ามันออกช็อปเมื่อไหร่นะคะ ปีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะ มันก็จะต้องไปเทียบตารางเนาะ แต่น้องใบนี้คือในเล่มนะคะ ในเล่มเป็นแบบนี้เนาะ เขาออกปีหนึ่งหกนะคะ อ่า ก็ถือว่ายังไม่เก่ามากเลยนะ คือตามบอกเลยว่ามันสวยเกินปีมากๆ แล้วก็คือทรงน้องดีมากๆเลย ด้านข้างประมาณนี้นะคะ แล้วน้องน้ำหนักเบาค่ะ น้องด้านในเป็น double flap นะคะ เดี๋ยวเปิดด้านในให้ดู แต่ว่าให้ดูด้านนอกก่อนเนาะ หลังคาอะไรสวยงาม หลังคาคือตรง ตรงนี้นะคะ ที่โค้งเนาะ แล้วก็จะมีด้านหลังแบบนี้นะคะ ด้านหลังมีช่องมาด้วยเนาะ ใครจะใส่อะไรตรงข้างหลังก็ใส่ได้นะคะ ขอบมุมเอยอะไรดีหมดเลย ใครกำลังดูดูอยู่แล้วแบบเริ่มเคลิมแล้วอะไรเงี้ย สามารถแคปรูปนะส่งมาสอบถามแอดมินได้เลย แต่ไม่แน่ใจว่าอาจจะไปแล้วหรือเปล่า เพราะว่าราคาดีมาก ค่าตัวน้องใบนี้นะคะ ดีมากๆ เอ๊ะพูดไปหรือยังนะว่าราคาช็อปนะคะ ตอนนี้นะคลาสสิกคือราคาแรงมาก ตามเห็นราคามันตั้งแต่ยังไม่ถึงแสนนะ ตอนนี้ราคาออกช็อปนะคะ ของน้องคลาสสิกไซส์สิบเนี่ยอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่น บาทนะคะ ก็ ครึ่งล้านบาทเข้าไปแล้วนะ คือราคาสูงเหลือเกินนะคะ ก็ ใครที่รู้สึกว่าอยากจะไปที่ช็อปก็ก็แล้วแต่เนาะ แต่ว่าน้องใบนี้บอกเลยว่า สองแสน มีทอนนะคะ เออ ก็เลือกเอาน้องใบนี้คือสวยจริงๆ อ่ะ เดี๋ยวเปิดด้านในให้ดูเนาะ เปิดมาด้านในบอกเลยแล้วเนาะว่าเป็น double flap นะคะ แป๊ก สวยงามดี อันนี้มีช่องอย่างนี้ด้วยนะคะ ช่องยาว และอันนี้ก็จะเป็นช่องข้างในของน้องนะคะ ข้างในมันก็จะเป็นสีแดงเบอร์กันดี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ brand stamp นะ มันก็จะเป็นสีเงินแบบเดียวกับ ตัวอะไหล่ของกระเป๋าเลย แล้วก็ตรงนี้นะคะ มันจะเป็นช่องซิปนะเล็กๆ อันนี้มันก็ไม่ไม่ได้เป็นช่องที่แบบให้เราใส่ของได้แบบจริงจังเท่าไหร่ ควรจะแบบใส่ของอะไรที่มันบางๆประมาณนั้นเนาะ แต่ว่าไม่ค่อยมีคนใช้ตันก็ไม่ใช้นะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยจริงๆตันชอบใช้ช่องตรงนี้นะ ข้างหลังมัน ข้างหลังตรงเนี้ยนะคะ ซ่อนของอะไรได้ อ่า ประมาณนี้ เดี๋ยวตาลองใส่นี่ให้ดูกระเป๋าสตางค์ใบยาวนะคะ ก็น่าจะมีแม่ๆที่แบบซื้อเข้าเซตกันเนาะ นี่ใส่ได้นะคะ แล้วก็ใครที่พกเป็น iPhone Pro Max นี่ก็สามารถใส่ได้ มันก็เป็นรุ่นที่เรียกว่ามันคลาสสิกอะเนาะ มันก็ต้องเป็นไซส์แบบ medium ด้วย มันก็จะใส่ได้นะคะ หรือว่าใครจะเอาโทรศัพท์ มาใส่ ตรงช่องนี้ก็ได้ค่ะ แยกกันก็ดีเหมือนกัน นะคะ คือเรียกว่าเป็นรุ่นที่แบบ ต้องมีจริงๆสำหรับสาวๆนะคะ คือไปออกงานอะ มันเลิศมาก เพราะว่าเราสามารถถือคล้องมือก็ได้นะคะ หรือว่าสะพายไหล่ก็สวยนะคะ ยิ่งสาวตัวเล็ก เดี๋ยวตาลองสะพายให้ดูด้วยนะคะ ลองเลื่อนสารบัญไปดูได้นะคะ หรือว่าจะชมไปเรื่อยๆก็ได้นะคะ มันสวยมากจริงๆนะคะ มันเป็นรุ่นที่แบบว่าต้องมี และที่สำคัญคือแบบหลายๆคนพูดเสมอเนาะว่าเป็นรุ่นที่น่าลงทุนนะคะ ก็เพราะว่าราคาช็อปมันขึ้นตลอดนั่นเองนะคะ แต่ถ้าพูดจริงๆอ่ะคนที่แบบคุ้มค่านะคะ ก็คือคนที่ซื้อมาตั้งแต่แบบนานมากแล้ว ตอนที่ราคาไม่สูงมากแบบซื้อมาตั้งแต่ตอนราคาแสนสองแสนอะไรเงี้ยเนาะ ตอนมองว่าเขาคุ้มมากๆเลยนะ เพราะว่าราคาตอนนี้คือสี่แสนแล้ว แต่ถ้าหากว่าขายไปแล้วอะไรเงี้ยอาจจะแบบเออเสียใจแน่นอนเนาะ เพราะว่าราคาตอนนี้ถ้าหากว่าซื้อกลับมานะคะ ก็ต้องสู้ราคานิดนึงมันสูงนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครได้น้องรุ่นนี้ไปนะ บอกเลยว่าถ้าเวลาเราเบื่อนะคะ ใช้จนเบื่อแล้วแล้วเราอยากรู้สึกว่าอยากใช้เงินอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราสามารถเอาน้องกระเป๋าแบรนด์เนมที่มันเป็นโดยเฉพาะรุ่นนี้นะคะคลาสสิกเนี่ยเอาไปเปลี่ยนเป็นเงินได้ตลอดเลย เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่มันฮอตฮิตแล้วก็เรียกว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มัน flow ได้ตลอดเวลานะคะ เป็นอีกรุ่นที่ต้องมีน่ามีมากๆนะคะ แล้วก็ถ้าหากใครที่รู้สึกว่าเออถ้าอยากจะมีสักใบรุ่นนี้เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆเลยนะคะ ถ้าแบบเลือกได้ใบเดียวนะแต่แนะนำรุ่นนี้มากๆนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากได้น้อง Chanel Classic นะคะไซส์สิบเนาะสามารถแคปรูปนะคะ ส่งมาสอบถามแอดมินได้เลยที่ Line at whitebrandname นะคะ หรือว่าอยากได้นี่กระเป๋าตังค์ไปคู่กันก็ได้นะ ถามแอดมินได้เลยนะคะ แคปรูปหรือว่าวงไปก็ได้ค่ะ หรือถ้าหากว่าอยากติดตามสินค้าใหม่ๆนะ เออสมมติว่าแคปรูปส่งไปสอบถามแล้ว เออทำไมมันไปไวจังนะคะ เพราะว่าเราไปอัปเดตสินค้าที่แรกนะคะ อยู่ที่ Line VIP Group ค่ะ เดี๋ยวตาลจะบอกวิธีทางเข้ากลุ่มเนี่ย มันเป็นลิงก์นะคะ อยู่ที่ top comment เนาะตาลจะปักหมุดเอาไว้ให้ค่ะ กดไปที่ลิงก์แล้วอย่าลืมตอบคำถามว่า YouTube นะคะ แล้วก็ถ้าหากใครมีกระเป๋าแบรนด์เนมที่ใช้งานจนเบื่อแล้วนะคะ หรือว่าไม่ได้ใช้งานเลยอยากจะมาเปลี่ยนเป็นเงินสด ก็สามารถมาขายที่ร้าน White Brandname ได้เลยค่ะชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ห้ามลืมเลยนะ ต้องกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดอยากที่จะมาดูสินค้าที่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านของเราก็อยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชั้น G ตรงข้ามกับท็อปส์ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ หน้าร้านของเรามีบริการทั้งซื้อแล้วก็ขายค่ะ ถ้าหากว่าอยากเข้ามาก็เรียนเชิญนะคะ แล้วก็ถ้าหากอยากติดตามสินค้าใหม่ๆของเรานะคะ ก็ตรงนี้เลยนะคะ ที่ Line Open Chat ค่ะ สแกนเข้าไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะ ราคาดีๆในนี้เลยนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะ